สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่น้ำหนึ่งสตอรี่ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพามากินร้านเจ๊อ้อยร้านเดิมนะคะ แต่วันนี้เมนูเราจะเปลี่ยนไปล่ะทุกคน เราจะลองกินตำเหลาดู เราอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันแม่ค้า เดี๋ยวเราจะพาไปดูแม่ค้าใส่เลย ไม่ไม่เผ็ดเท่าเมื่อวันนั้นนะคะ
ไหมคะ
เอาเอาเอาเผ็ดกลางๆ
โอเคค่ะ
หวานหวานนิดหวานไม่ไม่ไม่หวานก็ได้
โอเคค่ะ
นี่นะคะ แม่ค้าจะกินตำเหลานะคะ
ค่ะ
เราอยากรู้วันคราวที่แล้วคลิปที่แล้วที่เราบอกไปใช่ไหมตำเหลาวันนี้เราก็เลยมาหาคุณแม่ค้าว่าตำเหลามันเป็นยังไงคะ แล้วคุณแม่ค้าบอกว่าเนี่ยใส่ตรงนี้ด้วยนะทุกคนเนี่ยเนี่ยใส่กุ้งสดใส่ใส่เอ๊ะเอ๊ะสี่เมนูนี้เพิ่มเข้าไปนะคะ จากตำป่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรารอน้ำเนี่ยชอบมากนะทุกคนเพราะเราเป็นคนไม่ชอบกินหวานใช่ไหมแต่พอมีมะขามเปียกอะคือมันกลมกล่อมไปหมดเลยนะคะ
น้ำมะขาม ใช่ ใส่มะขาม
และปลาร้าไหนี้คือแบบ
<chuckles>
จะบอกว่าแซ่บเสด็จเสดวโอ้โห
หอยดองนะคะ
นี่นะทุกคนแบบอย่างนี้นะยั่วๆอย่างนี้เลยนะ
<laughs> เน้นเครื่องนะคะ เน้นเครื่อง
เน้นเครื่องเน้นเครื่องโอ้ยหน้าตาคือสิบผ่าน
มาแล้วนะคะ ก็คือใส่ปกตินะคะ
ผ่านหมดเลยอะวันนี้คุณแม่ค้าบอกว่าหอยเชอรี่ไม่มี
<laughs>
หอยที่เราโปรดไม่มี แต่เราก็กินหอยดองนี่เราก็เลยกินเพิ่มพวกนี้เข้าไป
นี่ก็คือเราก็ใส่กุ้งสดเข้าไป
อ๋อใส่กุ้งสดเข้าไป
นี่นะคะ
ตัวนี้เข้าไปก็คืออันนี้อะไรนะคะ
ใส่เลยค่ะ
เล็บมือนางใช่ไหมคะ
ใส่เล็บมือนาง แล้วก็ปูม้า
อืม
นะคะ
ทุกคนเยอะมากอ่ะ
แล้วไข่ไข่เนี่ย ไข่นะคะไข่
ปูม้าใช่ไหมคะ
ค่ะ ปูม้ามีไข่ด้วย
นี่ปูม้าอย่างนี้นะทุกคน
จ้ะ
ถาดนี้จะใส่ลงไปในครกเมื่อกี้เหรอคะ
ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ปลาหมึกค่ะ
แล้วก็ปลาหมึกนะคะ
ค่ะเนี่ยค่ะ
โอ้โหสุดยอดอ่ะโหทุกคนโคตรคุ้มอ่ะ คุ้มมากๆเทแล้วนะคะ
อันนี้นะคะ
ทุกคนเทแล้วนะคะ อย่างนั้นเลยนะคะโอ้โหโอ้โหแล้วก็คนเอานะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวปูโอ้น่ากินมากค่ะทุกคนไม่ผิดหวังเลยที่เราเลือกเมนูนี้นะวันนี้โอ้ยทุกคนไม่ไหวแล้ว อยากกลับบ้านไวๆแล้วน่ากินมากค่ะทุกคน
เนี่ยค่ะ นี่ ปูม้า เนี่ยค่ะ
ปูม้าแบบนะ
เนี่ยค่ะ
นี่คุณแม่ค้าไม่ตำเพราะว่าเดี๋ยวปูมันจะแตกใช่ไหม
นี่ค่ะ เล็บมือนาง
เล็บมือนางแบบยั่วๆกุ้งสดเป็นทัพพีอ่ะทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมเห็นเราใช่ไหมเมื่อกี้
นี่ค่ะ กุ้งสด
คุ้มมากนะทุกคน และที่สำคัญการันตีความอร่อย เพราะเราอ่ะเป็นคนที่
อันนี้นะคะถุงร้อยหนึ่ง
อันนี้ถุงละเท่าไหร่นะคะคุณแม่คะ
ร้อยเดียวค่ะ
ร้อยเดียวนะทุกคนกินได้ทั้งหมู่บ้านดูดูโอ้โหเยอะมาก คุณแม่ค้าให้เยอะมากๆนะทุกคน หนึ่งร้อยบาทโคตรคุ้มอ่ะ แล้ววันนี้เราจะกินกันหมดหรือเปล่า
คิวยาวไหมคะ ต่อได้เลยค่ะ
ต่อได้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ มีลูกค้ามาอีกแล้วเพียบเลยนะคะ โอเคเราต้องจ่ายตังค์แล้วล่ะ
เอาแบบนี้หนู
ร้อยหนึ่งนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ ร้านเจ๊อ้อยใช่ไหมคะ ตลาดประจันตคามขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ